มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
บริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย มหากัง ที่
อ้าวลำดับที่สองเลย
เรียบร้อย
อันนี้
ครับผู้ใหญ่บ้านหนองศาลาหมู่สิบสี่เรียนเชิญครับ
หมองัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน พนดวนครูบาอาจารย์
จงมีแก่ ท่านทั้งหลาย
ข้างหน้าวันนี้ยังขนาดเพื่อนข้างหน้ามันถ่ายรูปผมเจอ
อ่าปัจจัยเท่านี้นะครับอาจจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ใหญ่ๆนะครับส่วนที่หนึ่งนั่นคือ ถวายพระเดชพระคุณเจ้านะครับซึ่งเรา ถือว่านั่น คือวัตถุประสงค์หลัก วัตถุประสงค์รองอันที่สองที่ผมอยาก
เพิ่นเป็นคนบ้านพุนย่างเด้ แต่เพิ่นเจริญก้าวหน้าทางด้าน ชีวิตราชการ จนได้มีบุญมีกุศลหยังเพิ่นก็ไป นะบางเทื่อเพิ่นก็มาที่วัดนี้เด้อพี่น้องวัดวิมล ขอบคุณท่านครับ วัดวิมลมังคลารามบ้านเลยบ้านหนองนาลี